ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกายพักใจกับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ พระเจ้าเชิญชวนให้เราเปิดใจและเปิดเผยกับพระองค์ ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด วันนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว นี่เป็นเวลาที่คุณจะมอบทั้งความสุขและภาระของวันนี้ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า มาเถิด มาอย่างที่คุณเป็น และยอมจำนนต่อฤทธิอำนาจและความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทำงานอยู่ในตัวคุณ จงสงบนิ่งและดำดิ่งอยู่ในพระวจนะแห่งชีวิตและความหวังของพระองค์พระบิดา พระองค์ทรงทราบทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ขอบพระคุณที่ทรงเดินกับเราทุกๆวัน โปรดสำแดงพระกรุณาและฤทธิอำนาจของพระองค์แก่เราในค่ำคืนนี้ด้วยเถิดโยบบทที่ สิบสาม ข้อ สิบสี่ถึงสิบห้า กล่าวว่า ทำไมข้าเสี่ยงชีวิตและวางชีวิตข้าเป็นเดิมพัน ดูเถิด พระองค์จะทรงประหารข้าเสีย ข้าไม่มีความหวัง แต่ข้ายังจะสู้ความเฉพาะพระพักตร์พระองค์ เป็นเรื่องปกติมากที่เราจะถามพระเจ้าว่า ทำไม ทำไมพระองค์เจ้าข้า ขณะที่เราทุกข์ยากและชีวิตดูไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย ในเวลาที่โยบสูญเสียทุกอย่างโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน โยบตัดสินใจเอาชีวิตเข้ามาอยู่ในมือของตัวเอง และยื่นความต่อพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องควรทำหรือไม่ เราได้รับอนุญาตให้ตั้งคำถามกับพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้จริงๆหรือ ขณะที่โยบสู้ความกับพระเจ้า ท่านทำเช่นนั้นจากจุดยืนที่ทอมใจอย่างแท้จริง ที่ท่านพูดจริงๆก็คือ แม้พระองค์จะประหารข้าเสีย แต่ข้ายังมีความวางใจในพระองค์ โยบไม่เข้าใจว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ แต่ท่านรู้ว่าพระเจ้าดีเสมอ แม้ในการสู้ความกับพระเจ้า โยบยังคิดว่า ข้าพเจ้าต้องเป็นฝ่ายผิดแน่ และองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นฝ่ายถูก เราเช่นเดียวกัน สามารถนำคำถาม ความเจ็บปวด ความหวาดกลัวมาให้กับพระเจ้า แต่ด้วยท่าทีเช่นเดียวกับโยบ ที่ไม่ลืมว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์ดี แม้ว่าชีวิตจะช่างไร้เหตุผลก็ตาม สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณดูช่างไร้เหตุผลหรือไม่ เทคำถามเหล่านั้นออกมาให้องค์พระผู้เป็นเจ้าในคืนนี้อย่างทอมใจลงที่สุด และเชื่อวางใจอย่างที่สุด เช่นเดียวกับโยบ ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็มจากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ขอบพระคุณที่เราสามารถบอกกับพระองค์ตรงๆได้ ในช่วงเวลาแห่งความเงียบสงัดนี้ เราทิ้งตัวเราลงในพระหัตถ์ของพระองค์ แม้ว่าเราจะไม่เข้าใจก็ตามที แต่เราเชื่อวางใจในพระองค์ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ความเชื่อในพระองค์ของเราถูกทดสอบอย่างรุนแรง เวลาเมื่อชีวิตดูไร้เหตุผล แต่เราเลือกที่จะยึดพระองค์ไว้ พระองค์คือผู้เดียวเท่านั้นที่ช่วยเราให้รอดได้ฮาบากุกบทที่สามข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปด แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน หรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกก็ขาดไป ทุ่งนาไม่ได้ผลิตอาหาร แม้ฝูงแพะแกะขาดไปจากคอก และไม่มีฝูงวัวที่ในโรง ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระยาเวห์ ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า ให้เราจบลงด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ พระองค์คือกำลังและผู้ช่วยให้รอดเข้มแข็งของเรา ช่างดีที่ได้รู้ว่า พระองค์อยู่ใกล้ยิ่งขึ้นเมื่อเราประสบอันตรายและเผชิญกับปัญหาต่างๆ เรารู้ว่าพระองค์ทรงทำทุกสิ่งเพื่อผลอันดีแก่ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระนามของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน